มาแซ่บๆนะบ่าวแม็กพี่น้องเบิ่งพริกไหมโอ้ย ขออนุญาตครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ ตำซั่วตำข้าวปุ้นพี่น้อง เด็ดๆเลยแดงเดือดเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แล้วก็กุ้งลวกพี่น้องกุ้งเอาไปลวกสะดุ้งโอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องมื้อนี้ ได้แหนมพร้อมๆแหนมแหนมไปย่างพี่น้อง แหนมหมูพี่น้องจะน่าจะเต็มพี่น้องพุ่นนะ แคบหมูเฮา มาพี่น้องแซ่บๆน้องบ่าวแม็กครับผมเอาฝากอย่างน้อยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กด้วยครับผม โอ้ยหิวข้าวขนาดมามาพี่น้องบ่อะไรใจห้าง ลงมือเลยพี่น้อง ปาดมือ ซาวเลยเด้อ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเสียง โอ้ย มาแซ่บๆน้องบ่าวแม็กพี่น้องเบิ่งพริกไหมโอ้ย ขออนุญาตครับผม อืม สุดยอด เผ็ด กรอบมากพี่น้อง เบิ่งกุ้ง ตัวกำลังงามๆพี่น้อง อืม กุ้งมาแม็กเอาเส้นหลังกุ้งออกด้วยพี่น้อง มา อืม ป๊าบน้อยเลย อืม แหนมหมูเฮาไว้ย่างพี่น้องเบิ่ง เลยให้เลย เหลือแซ่บเลย โอ้ย อืม ปลาแซ่บขนาดพี่น้อง เปรี้ยวน้อยนึง ต้องเพิ่มนะ จะน่าจะเต็มดีพี่น้องมันนี่ เขาเอาเส้นพันกุ้งแล้ว ลงหมดอ่ะ โอ้ยมาแซ่บๆมาแม็กครับผม ปลาแคบหมูกรอบฮะ อืม ได้พริกเลยพี่น้อง อืม ปลากุ้งหวานขนาดพี่น้อง ลวกกำลังเพิ่มเลย อืม โอ้ รู้เรื่องพี่น้อง เผ็ด แค่ครับ น้ำมูกแล้ว อืม อืมหวานแฮง อืม หนังหมูมา เลือกเลย โอ้ เดือดๆเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> มึง <coughs> คุณนะ ปลากุ้ง <coughs> หวานเลย เข้ากันขนาดพี่น้อง ตามอันนี้เผ็ดๆกับ กุ้งลวกเพิ่มๆหวานๆเนี่ย โอ้ ได้กัน <coughs> โอ้ย เม็ดพริกกันติดปากพี่น้อง <coughs> พริกดูเดือดขนาดพี่น้องเลย อืม โอ้แซ่บ โอ้ เบิ่งพี่น้อง แกะกุ้งแบบรวดเร็ว หวาน โอ้สุดยอดสุดยอด แซ่บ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  โอ้ยำหมูฮ้อนเนาะ โอ้ บ่ไหวพี่น้อง สุดยอดเลยเผ็ด แซ่บนัว โอ้ยรวมอยู่หม่องกันเลยพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้มาแม่ขอลากันไปก่อนพี่น้องมื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่เด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ